မႂ်ႇသုင်ค่ะ สวัสดีค่ะ Good evening 你好 วันนี้หอมคำจะมาทำทำคลิปทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องตัดเย็บผ้านะคะ วันนี้จะสอนน้องๆเขาตัดเย็บหมวกตัดเย็บหมวกก่อนนะคะ วันหลังก็จะสอนตัดเย็บตัดเย็บชุดนะคะ เพราะว่าที่เชียงตุงนี้ตัดค่าตัดเย็บผ้ามันแพงมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิด ก็เลยคว้าโอกาสนี้มาสอนน้องๆเขาตัดเย็บผ้าค่ะ เพื่อให้ตัดเย็บเป็นของตัวเองใส่เองก็ไปดูน้องๆเขานะคะว่าจะตัดเป็นไหม
นะคะ
สอนมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว ตามไปดูนะคะ อันนี้ตัดเองตัดเองเย็บเองนะคะ ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว ตอนเช้าไปออกกำลังกายก็หมอกไหม
ใช่
เอ่อหมอกตกใส่ตกใส่โห ก็เลยเป็นหวัด ก็เลยจะท
หนานะคะ
ฮะ
บอกหนามาก
หมอกหนามาก ก็เลยจะตัดเย็บหมวกนี้ให้น้อง ให้น้องเขาคนคนละอัน
คนละอัน
คนละอันนะคะ มีห้าคนนะคะ นี่หอมหอมซื้อผ้ามาแล้วก็จะมาตัดให้น้องเขานะคะ ตอนนี้หอมก็ตัดเย็บผ้าแล้วก็บางคนก็ให้มาตัดนะคะ ตัดเป็นชุดค่ะ ชุดไต ชุดไต ชุดใส่ ชุดใส่แบบบ้านๆนะคะ อ่า ตัดเย็บทุกวันค่ะ ถ้าว่างๆ วันเสาร์อาทิตย์ วันวันเสาร์อาทิตย์นี่ตัดทุกวันค่ะ สมมติว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี้จะไปทำงาน ตอนนี้ช่วงโควิดก็ทำงานอาทิตย์หนึ่งก็ทำสามวัน หยุดห้าวัน บางอาทิตย์ก็ทำสองวัน หยุดหกวันอ่าหยุดหยุดห้าวันอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ว่างๆก็น้องเขาก็ไอตอนนี้เขาปิดเรียนกันอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงโควิด น้องหอมทิพย์นี้ ตอนนี้จะขึ้นมหาลัยค่ะ แต่ปิดปิดโรงเรียนก็ก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปก็ว่างๆก็มาเรียนตัดตัดเย็บผ้าค่ะ ตัดเย็บตัดเย็บผ้าที่ที่บ้านหอมนี้นะคะ
ใช่
ทุกคนนะคะ น้องอัมพร น้องนนท์คำก็มาค่ะ มาตัดเย็บผ้า ตอนกลางคืนก็สอนภาษาไตให้ค่ะ ภาษาไต <laughs> ภาษาไต ตอนกลางวันก็ตัดเย็บผ้าค่ะ ถ้าหอมไม่ไปทำงาน น้องเขาก็จะมาเที่ยวบ้าน แล้วก็เที่ยวบ้านหอม แล้วก็หอมก็จะสอนเขาตัดเย็บผ้านะคะ ไปไปดูน้องนนท์คำก่อนค่ะน้องนนท์คำยังเหยียบเหยียบจักร เอ่อเหยียบจักรเนี่ยเป็นว่า ฮะ ใส่เข็มใส่เข็มยังไม่เป็นค่ะเพิ่งมาเรียน อ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะไม่ใช่วันแรกเรียนอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะเรียนอาทิตย์หนึ่งแล้วหอมก็ตอนหอมไปเรียนก็ประมาณสามเดือนนะคะไปเรียนวันเสาร์อาทิตย์ บางวันว่างก็ไปนะคะไปเรียนสามเดือนสี่เดือนก็ตัดเป็นค่ะตัดเย็บเป็นแล้ว จะสอนเป็นซินซินตี้เหรอคะซินตีนะคะ
อ๋อ
ซินตีแต่สอนน้องเขาวาดรูปวาดรูปเสร็จแล้วก็อาทิตย์หนึ่งนะคะสอนน้องเขาวาดรูปแล้วก็ วัดโต วัดโตวัดโตก็สอนหมดแล้วค่ะตอนนี้ก็จะสอนหยิบจักรนะคะ หยิบจักรให้น้องเขา ให้น้องเขาดูก่อนนะ น้องเขายังไม่ไม่ค่อยถนัดค่ะ
พี่พี่หอมคำนี้คล่องแล้วนะคะเนี่ย
เย็บยังไงนะเย็บเป็นสายเป็นสายเลยนะเย็บสีสี
เย็บเสียบยิงง้อน่ะ
เอาเอาน้องนนท์คำลองดูไหม ฮะทำเป็นนะ ลองลองดูดิลองลองคิดดูหา
ต้องใส่ไหมคะ ถ้าตาน้องนนท์คำมาใส่ไม่ได้หรอกตะกี้ยังใส่ไม่ได้เลย
ใส่ได้ แต่มันต้องใช้เวลา
เอาน้องนนท์คำลองดูดิ
จริงเปล่า
ลองดูลองดู
ตอนหอมไปเรียนค่ะหอมเพราะว่าหอมหยิบจากนี้เอ่อเป็นแล้วก็ไปเรียนก็ไม่ค่อยยากค่ะเพราะว่าวาดรูปก็เราก็เป็นอยู่แล้ว
ไปนะ ถือด้วยนะ ไม่ออก
แต่แต่น้องเขาว่าไม่เคยหยิบนะคะ
ไม่ออก ไม่ออก
อืมไม่ออกอะ
ไม่รู้นะคะ
ไหมมันดูดเอาใส่ เอาเห็นหูเข็มมันหน่อยนะ <laughs> หันมาต้องใส่แว่นหรือเปล่า
L
มาไป
จะสอนให้ฟรีนะคะเพราะว่าเป็นพี่น้องกันหมดเป็นลูกๆหลานๆกันหมด
ใช่ค่ะ ถ้าไปเรียนที่อื่นนี่เสียค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ถ้าถ้าไปเรียนตัดเย็บผ้านี่เอ่อ เรียนเรียนถึงจบนะคะเรียนถึงจบนี่ประมาณแปด แปดแสนจัดค่ะแปดแสนจัดเราต้องเอาเครื่องจักรของเราไป ไปเรียนทุกวันนะคะสมมติว่าเรา เราเราต้องไปเรียนทุกวันเลยค่ะถ้าตัดเย็บไม่เป็นเราก็ไปหา
แอ
ไปหาครูเขาอีกค่ะ
น
เอาน้องลองคำตัดเป็นยังอ๋อเย็บเย็บเป็นยัง
มันซื้อ
เป็นแล้วก็ให้เอ๊ะ
มันซื้อ
มันเสือมันซื้อก็มันเป็นทั้งเอาให้อัมพรน้องอัมพรลองเย็บดูดิ
ด้านหน้าด้านนี้นะ เอาเลย
อันนี้ก็จะทำปกนะคะทำปกให้น้องเขาจะเป็นสีแดงนี่ <laughs> ให้คน
เนี่ย
หนึ่งคนแล้วหนึ่งอันหนึ่งอันค่ะ
อ๋อ
น้องนนท์ค
เป็นนะจ๊ะ มันจะรอดไหมเนี่ย
น้องอมพรลองลำดูเออลองลองทำรูลองทำรูไม่ใช่ให้ไปลำนาลองทำรู
ลองลำ
ำ
จะรอดไหม
<laughs>
จะรอดไหม
จะรอดไหม
เอาต้องหัดทำดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โหลโหลเอ้ยเอ้ยปั่นปั่นใช่นั้นปั่นปั่นใช่ไหนเอามามาทางหน้าดิเออ เอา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 
อืมมันจะคือ โอเค
เออ
โอเค
เอาเหยียบขาทำเอาไว้ซื้อๆหรอขานะ
อืม
เหยียบไม่เป็นนะคะ เหยียบไม่เป็นเลยสักกะคน รวมถึงดูด้วย
ไว้ก็เลยสายนี่ก็ หมอ
ไหนวะ
ตรงไหม
ถือว่าดีถือว่าดี
ตรงไหม
วาลี
ถือว่าดี
สายมันตรงไหม
ตรง
เอาน้องกองคำลองดูน้องกองคำ
ไหนตรงกับไม่ตรง ตรงเออ ตรงอ่ะ ตรง
ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรถ้าเราตัดเย็บไปเราก็จะถนัดเอง
ใช่ถือว่าดี
โอ้ ค่ะน้องของน้องของคำนั่งนี่ตัวเท่าพี่หอมคำแล้วนะ
มันสูง โลยังปั่นแห้งพวกนั้นเออตัวแรกตัวแรก
น้องของคำก็ยังไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นเลยสักคนเนาะ
โอ้โหเนี่ย
นะคะ
เนี่ย
เอาอีบีให้นั่นหรอ
อันนั้นกำลังหัดเย็บอยู่อยู่ฝั่งนี้ก่อน ไหนไหนลองใส่ดูนี่หมวกอะตะกี้อะใส่ดูดิ โอ้สวยเลย
น่ารักน่ารัก
เอ้
ของคนอื่นค่ะของ
ย ของใครของใคร
ของ ของพี่ออม ของพี่ออมค่ะ
โอ้
ตอนนี้ก็จะตัดสีแดงให้นะคะ
โอเค
ตอนนี้น้องสามคนก็ให้เขาตัดอยู่นะคะ น้องอำพรน้องนนท์คำน้องกองคำก็ เอาผ้า น้องหอมทิพย์ก็ น้องตอนนี้น้องหอมทิพย์ถนัดแล้วน้องหอมทิพย์หยิบหยิบจักรหยิบจักรเป็นแล้วนะคะ อีกไม่กี่เดือนก็ รับจ้างตัดได้แล้วนะน้องๆ <laughs> นี่นะคะแผ่น เอ่อแผ่นอันนี้มันจะแข็งนิดนึงนะคะเราต้องเราต้องขีดขีดให้มันเป็นสี แล้วก็สีแดงๆแบบนี้ค่ะเราจะมองมองเห็นง่ายขึ้นนะคะอันแผ่นแผ่นนี้หอมต้องเอาไปติดติดกับเอ่อ ติด ติดกับผ้าก่อนนะคะ <laughs> ติดกับผ้าก่อนมันต้องใช้ นี่ค่ะติดกับผ้าก่อนผ้านี้เราก็ตัดแล้วเราเราติดกับผ้า ติดกับผ้าแล้วเราต้องเอาเข็มนะคะเอาเข็มอันนี้ค่ะ เข็มอันนี้มาใส่ ใส่แบบนี้นะคะ นะคะ ใส่แบบนี้ค่ะ ทำไมเราต้องใช้เข็ม เพราะว่าเข็มนี้ ถ้าถ้าเวลาเราหยิบจักร หยิบจักรแล้วก็หยิบไหมมันนะคะ มันก็ มันก็ มันก็จะเย็บตรงนะคะ ถ้าไม่ใช้เข็มอ่ะ ถ้ามันไม่ ถ้าไม่ใช่เข็มก็มันก็เย็บไม่ตรงค่ะ มันก็ไม่สวยค่ะ เราต้องใช้เข็ม ถ้าเย็บออกมาหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่แผ่นนี้มันจะแข็งหน่อย เราก็เอามา เอามาติดกันแล้วก็เย็บ นี่ค่ะ ขยันกันทุกคนเลยนะ ตอนนี้ก็ตัดเย็บหมกไล่แล้วนะคะ สวยค่ะ สีแดง อ่ะเร็วๆน้องนนท์คำใส่ไหม
แล้วเราใส่แล้วดูสวย
สวยนะนี่แหละเนาะสวยมาก
สวยค่ะ สวยสีแดง ตัดเย็บไล่แล้ว โอ้ย สวย
สวยค่ะ นี่นะคะข้างใน สวยแต่มีอาสาลี อะไรวะเมื่อกี้ กี้
อันนี้จะเป็นเครื่องจักรของหอมนะคะ มันเก่ามากแล้วค่ะ อายุมันก็ประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ สืบทอดมรดกตกมานะคะ สืบทอดยาย ยายให้ ยายสืบให้แม่ แล้วตอนนี้แม่ก็สืบทอดมาต่อถึงหอมนะคะ อายุมันแก่มากแล้วค่ะ ประมาณ สามสิบสี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ เอา เอาพลาสเตอร์นี่ติดไว้หมดค่ะ เพราะว่ามันเก่าแล้วค่ะ แต่มันก็ใช้ ใช้งานได้นะคะเนี่ย ใช้งานได้อยู่ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หอมด้วยนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะหมวกสวยๆนะคะ วันนี้ตัด ตัดเย็บเองค่ะ